สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 9 ค่ะ เรื่องเงินสดย่อยนะคะ ในระบบของเงินสดย่อยจะมีบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยกัน 3 ฝ่ายนะคะ ฝ่ายที่ 1 ก็คือพนักงานบัญชีนะคะ เราจะมีหน้าที่เป็นพนักงานบัญชีนะคะ พนักงานบัญชีมีหน้าที่ทำอะไรนะคะ ก็มีหน้าที่ในการบันทึกบัญชีนะคะ บันทึกบัญชีนะคะ เกี่ยวกับเงินสดย่อยนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้รักษาเงินสดย่อยนะคะ เป็นคนที่2ผู้รักษาเงินสดย่อยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ ก็มีหน้าที่ นะคะ ดูแล นะคะ เกี่ยวกับ การ เบิกจ่ายนะคะ เบิกจ่าย เงินสดย่อยนะคะ มีหน้าที่เก็บ รวบรวมนะคะ เอกสารนะคะ ใบเสร็จนะคะ ใบ สำคัญจ่ายนะคะ หลักฐานนะคะ การเบิกจ่ายเงินสดย่อยนะคะ และนะคะ เป็นผู้นะคะ เบิกทำเรื่องนะคะ เบิกชดเชยนะคะ มาขอเบิกชดเชยเงินสดย่อยนะคะ ต่อไปบุคคล ที่3บุคคลที่3ก็คือคนที่ใช้เงินสดย่อยนะคะ คนที่ใช้เงินสดย่อยก็เป็นพนักงานทั่วไปนะคะ ที่มาขอเบิกนะคะ เบิกจากใคร ขอเบิกจากผู้รักษาเงินสดย่อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นตอนนะคะที่เกี่ยวกับ ระบบของเงินสดย่อยนะคะ แบ่งได้เป็นทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเมื่อได้รับการอนุมัติให้ตั้งวงเงินสดย่อย อันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายที่ 1 ก็คือพนักงานบัญชีนะคะ พนักงานบัญชีจะมีหน้าที่นะคะ บันทึกบัญชีนะคะ เงินสดย่อยนะคะ พนักงานบัญชีจะมีหน้าที่บันทึกนะคะ เงินสดย่อย เสร็จแล้วนะคะ ก็เบิกเงินนะคะ ให้กับผู้รักษาเงินสดย่อย นะคะ ผู้รักษาเงินสดย่อยจะเอาเงินสดเนี่ยไปถือไว้นะคะ เวลามีการเบิกจ่ายเงินสดย่อยตรงนี้นะคะ หนูจะเห็นว่าอาจารย์ไฮไลท์ตัวสีแดง หมายความว่ามันจะเกิดระหว่างผู้รักษาเงินสดย่อยกับคนใช้เงินสดย่อยนะคะ คนใช้เงินสดย่อยมาขอเบิกเงินจากผู้รักษาเงินสดย่อยไปนะคะ เสร็จแล้วจะต้องเอาหลักฐานนะคะ หลักฐานการใช้เงินนะคะ มาส่งให้กับผู้รักษาเงินสดย่อย ผู้รักษาเงินสดย่อยก็จะมีหน้าที่เก็บรวบรวมเอกสารหลักฐานของการใช้เงินนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่3คือการเบิกชดเชยเงินสดย่อย นะคะ การเบิกชดเชยเงินสดย่อยจะเกิดระหว่างนะคะ ผู้ รักษาเงินสดย่อยมาขอเบิก นะคะมาขอเบิกชดเชย มาขอเบิกชดเชยกับพนักงานบัญชีนะคะโดยรวบรวมเอาบิลเอกสารหลักฐานต่างๆมาขอเบิกนะคะต่อไปการเพิ่มวงเงินสดย่อยกับลดวงเงินสดย่อยนะคะ เกิดขึ้นในกรณีที่เงินสดย่อยนะคะที่อยู่ในมือของผู้รักษาเงินสดย่อยมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานบัญชีนะคะเป็นหน้าที่ของพนักงานบัญชีเป็นผู้บันทึกบัญชีนะคะเพิ่มวงเงินกับลดวงเงินนะคะ สำหรับวันสิ้นงวดวันสิ้นงวดนะคะ วันสิ้นงวดเนี่ยถ้ายังไม่ถึงรอบเบิกชดเชยนะคะ ถ้ายังไม่ถึงรอบเบิกชดเชย ถ้ายังไม่ถึงรอบเบิกชดเชยแต่ถึงอะไรก่อนคะ ถึงวันสิ้นงวดก่อนนะคะถึงวันสิ้นงวดก่อน ถ้ายังไม่ถึงรอบเบิกชดเชยนะคะแต่ถึงวันสิ้นงวดก่อนนะคะพนักงานบัญชี มีหน้าที่ บันทึก ปรับปรุง รายการนะคะปรับปรุงรายการเงินสดย่อยนะคะเราจะมาดูวิธีการบันทึกบัญชีกันนะคะเรามาดูวิธีการบันทึกบัญชีนะคะขั้นตอนที่1นะคะเมื่อได้รับอนุมัติให้ตั้งวงเงินสดย่อยนะคะ กิจการจะมีการตั้งวงเงินสดย่อยให้กับผู้รักษาเงินสดย่อยเป็นคนถือไว้เพื่อใช้กับ ค่าใช้จ่ายที่มี ค่าไม่มากนะคะค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ใช้ผ่านระบบของเงินสดย่อยนะคะโดยมีผู้รักษาเงินสดย่อยเป็นคนดูแล นะคะในกรณีที่กิจการไม่ได้ใช้ระบบใบสำคัญนะคะการบันทึกบัญชีตั้งวงเงินสดย่อยนะคะจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสดย่อยเครดิตเงินสดนะคะหรือว่าเงินฝากถ้าจ่ายเป็นเช็คก็เครดิตเงินฝากธนาคารออก นะคะก็คือการเปลี่ยนสินทรัพย์ประเภทหนึ่งกลายเป็นสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่าเงินสดย่อยเพราะฉะนั้นบัญชีเงินสดย่อยจัดอยู่ในหมวดหนึ่ง นะคะ หมวดหนึ่งเป็นสินทรัพย์นะคะถือเป็นสินทรัพย์ของกิจการนะคะถือเป็นสินทรัพย์ของกิจการ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่2ก็คือการเบิกจ่ายเงินสดย่อย เมื่อมีการเบิกเงินสดย่อยจากผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นผู้รักษาเงินสดย่อยก็จะทำการตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินเช่นใบเสร็จนะคะ แต่หากไม่มีนะคะใบเสร็จรับเงินก็ต้องให้ผู้ที่มาขอเบิกเงินเนี่ยนะคะทำใบสำคัญนะคะเงินสดย่อยเราเรียกว่าใบสำคัญจ่ายนะคะถ้านักศึกษาเคยได้ยินใบสำคัญจ่ายนะคะเป็นหลักฐานของการรับเงินไปนะคะแนบกับบัตรประชาชนนะคะแนบกับบัตรประชาชนสำหรับผู้รักษาเงินสดย่อยนะคะในขั้นตอนนี้จะไม่มีการบันทึกบัญชีนะคะ มีเพียงแค่การรวบรวมเอกสารไว้นะคะอาจจะมีการแค่การจดบันทึกนะคะ จดบันทึก ของผู้รักษาเงินสดย่อยเองแต่ไม่มีการบันทึกบัญชีโดยพนักงานบัญชีเพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่2นี้ ขั้นตอนที่2นี้นะคะจะ ไม่มี การบันทึก บัญชี นะคะไม่มีการบันทึกบัญชีนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่3การเบิกชดเชยเงินสดย่อยที่มีผู้รักษาเงินสดย่อยจ่ายไปแล้วนะคะหลังจากที่ใช้เงินไปนะคะเหลือเงินในมือเนี่ยน้อยแล้ว หน้าที่ของผู้รักษาเงินสดย่อยนะคะเมื่อถึงกำหนดการเบิกชดเชย ผู้รักษาเงินสดย่อยจะต้องรวบรวมเอกสารหลักฐานนะคะทั้งหมด นะคะแล้วก็นับเงินที่เหลืออยู่ในมือ นะคะว่ามันได้เท่ากับวงเงินที่เราตั้งไว้ไหมนะคะ เสร็จแล้วมานะคะมาเบิกชดเชยที่แผนกบัญชีนะคะแผนกบัญชีเขาก็จะเอาไอ้หลักฐานเนี่ยเอกสารต่างๆเนี่ยมาบันทึกบัญชีนะคะในสมุดรายวันนะคะไล่เลยเดบิตค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างไล่ลงมาแล้วก็เครดิตเงินฝากธนาคารหรือว่าเงินสดคืนให้กับผู้รักษาเงินสดย่อยไป นะคะ ในขั้นตอนที่4การเพิ่มวงเงินสดย่อยนะคะการเพิ่มวงเงินสดย่อยนะคะเกิดขึ้นในกรณีที่วงเงินสดย่อยเนี่ย มันไม่พอนะคะมันน้อยเกินไปนะคะไม่พอกับการใช้จ่ายเพราะนั้นวิธีการบันทึกเพิ่มวงเงินสดย่อยให้เดบิตเงินสดย่อยเพิ่มเข้าไปนะคะเครดิตเงินฝากธนาคารนะคะถ้าจ่ายเป็นเช็คหรือเครดิตเงินสดนะคะ ขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่5การลดเงินสดย่อยนะคะก็จะตรงข้ามกับการเพิ่มนะคะเกิดขึ้นในกรณีที่เงินสดย่อยที่อยู่ในมือของผู้รักษาเงินสดย่อยเนี่ยมันมีมากเกินไป ถ้ามันมีมากเกินไปนะคะเราต้องลด เงินสดย่อยลงเพราะว่าเงินสดนะคะมันมีความเสี่ยงสูงที่ก่อให้เกิดการทุจริตเพราะฉะนั้นระบบเงินสดย่อยเป็นระบบของการควบคุมภายในชนิดหนึ่งนะคะที่ใช้สำหรับ การเบิกจ่ายเงินสดนะคะ เพราะนั้นวิธีการบันทึกบัญชีลดเงินสดย่อยให้เดบิตรับเงินนะคะหรือรับเช็คกลับคืนมาแล้วเครดิตเงินสดย่อยออกนะคะเครดิตเงินสดย่อยออก ต่อไปนะคะการปรับปรุงเกี่ยวกับเงินสดย่อยในวันสิ้นงวดนะคะ เกิดขึ้นในกรณีที่ยังไม่ถึงรอบเบิกชดเชยแต่ถึงณวันสิ้นงวดก่อนนะคะหนูจะต้องทำการปรับปรุงนะคะ ทำการปรับปรุงเนื่องจาก ถ้าหนูปิดบัญชีโดยที่ไม่เรียกผู้รักษาเงินสดย่อยมาเพื่อบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายที่อยู่ในมือผู้รักษาเงินสดย่อย ค่าใช้จ่ายจะหายออกจากระบบไปนะคะทำให้ค่าใช้จ่ายเกิดไม่ตรงงวด เพราะฉะนั้นวิธีการนะคะต้องเรียกเราเป็นพนักงานบัญชีใช่ไหมคะต้องเรียกผู้รักษาเงินสดย่อยมาพร้อมเอกสารการจ่ายเงินที่อยู่ในมือเสร็จแล้วเอามาบันทึกบัญชีลูกเดบิตค่าใช้จ่าย นะคะและเครดิตเงินสดย่อยออกนะคะ การเครดิตเงินสดย่อยออกจะเกิดแค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่เราปรับปรุงรายการ เวลาเราตั้งเงินสดย่อยแล้วเงินสดย่อยนั้นจะอยู่แบบนี้ตลอดนะคะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อ 1 มีการเพิ่มวงเงิน 2 มีการลดวงเงินนะคะและ 3 เกิดขึ้นในกรณีที่มีการปรับปรุงรายการ แต่เวลาใช้จ่ายและเบิกชดเชยนะคะจะไม่มีการลด วงเงินสดย่อยนะคะ พอขึ้นงวดบัญชีใหม่ ถึงรอบเบิกชดเชยนะคะให้หนูเดบิตเงินสดย่อยกลับมานะคะเดบิตเงินสดย่อยกลับมาบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดในงวดบัญชีใหม่นะคะค่าใช้จ่ายต่างๆตรงนี้ต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดในงวด บัญชีใหม่ นะคะเกิดในงวดบัญชีใหม่นะคะและเครดิตเงินสดหรือเงินฝากธนาคารออกนะคะ ต่อไปทีนี้เมื่อกี้นะคะที่อาจารย์อธิบายไปทั้งหมดเป็นระบบเงินสดย่อยที่ไม่มีใบสำคัญ กรณีที่มีใบสำคัญนะคะมีทะเบียนใบสำคัญ เวลานะคะที่หนูตั้ง นะคะ วงเงินสดย่อยให้เดบิตเงินสดย่อยเครดิตใบสำคัญค้างจ่าย นะคะพอจ่ายเงินสดย่อยใช่ไหมคะเมื่อจ่ายเงินสดย่อยให้กับผู้รักษาเงินสดย่อยเราไปคีย์ในทะเบียนเช็คจ่ายนะคะเราจะเดบิตล้างใบสำคัญค้างจ่ายออกและเครดิตเงินฝากธนาคาร นะคะอันนี้จะอยู่ในส่วนใหญ่แล้วอยู่ในระบบ นะคะโปรแกรมสำเร็จรูปทางการบัญชีนะคะต่อไปกรณีที่มีการเพิ่มวงเงินนะคะเหมือนกันค่ะเดบิตเงินสดย่อยเครดิตใบสำคัญค้างจ่ายเวลาที่เราจ่ายเงินเพิ่มให้กับผู้รักษาเงินสดย่อยก็เดบิตใบสำคัญค้างจ่ายเครดิตเงินฝากธนาคาร กรณีที่มีการลดนะคะวงเงินสดย่อยก็จะตรงกันข้ามนะคะก็จะตรงกันข้ามกับอันนี้นะคะเวลาที่เราอยู่ในทะเบียน เวลาที่เราตั้งก่อนเราต้องตั้งใบสำคัญก่อนนะคะในทะเบียนใบสำคัญ ถ้าเป็นการลด วงเงินนะคะ ถ้าเป็นการลดวงเงินตรงนี้นะคะตรงนี้ จะเดบิต เดบิตเดี๋ยวนะคะ ถ้าเป็นการลดวงเงินนะคะให้เดบิต ใบสำคัญจ่ายเดบิตใบสำคัญจ่าย เครดิต นะคะ เงินสดย่อย นะคะเสร็จแล้วนะคะเมื่อรับเงิน อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็นรับเงินนะคะ รับเงินนะคะจากผู้ รับเงินจากผู้รักษาเงินสดย่อยนะคะก็เดบิตรับเงินค่ะ เดบิตเงินฝากธนาคารและเครดิตล้างบัญชีใบสำคัญจ่ายออก อันนี้คือการลดวงเงินนะคะ ต่อไป กรณีเบิกชดเชยเงินสดย่อยนะคะกรณีเบิกชดเชยเงินสดย่อยนะคะก็ให้นะคะเดบิตค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วเครดิตใบสำคัญค้างจ่ายเวลาจ่ายชดเชยคืนให้ก็เดบิตใบสำคัญค้างจ่ายเครดิตเงินฝากธนาคารนะคะ เมื่อมีการปรับปรุงนะคะทำเหมือนกรณีที่ไม่มีใบสำคัญเลยนะคะตอนที่ทำปรับปรุงนะคะเรียกผู้รักษาเงินสดย่อยมาแล้วเอาค่าใช้จ่ายมาบันทึกบัญชีและเครดิตเงินสดย่อยนะคะ ก็ขอจบนะคะเรื่องของเงินสดย่อยนะคะเท่านี้นะคะ